BKW Channel สื่อคุณธรรม สร้างสรรค์สัมพันธ์ชุมชน
สวัสดีค่ะ กิฟต์ภูสนิสาชัยบุตรดี BKW Channel สื่อคุณธรรม สร้างสรรค์สรรพชุมชนค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาร้องเพลงบ้านนอกแล้วไงค่ะ ขอเชิญติดตามรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ โอ้โอ้โอ้ โอ้ งานที่น่าปิดจอบก็เลยสตอฝันที่บ้านนอกมา โดนยึดใบโฉนดที่นา เลยมุ่งหน้ามาเป็นลูกจ้างเศรษฐี งานที่ใจรำหาวุฒิการศึกษาปริญญาไม่มี เป็นแดนเซอร์ในวงดนตรี ก็โดนเหยียดสีหาว่าดูขัดตา ดำก็ไม่หนักหัวใครฉันบ้านนอกแล้วไงไม่เห็นต้องมาด่า ไม่สวยและไม่รวยเส้นสายจนก็เจียมหัวใจไม่ค่อยใครเมตตา ต่อให้มีตังค์ฉันก็ยังติดดิน ไม่ใช่รวยนิดเราจะติดปีกบินชีว่าไม่สิ้นก็ต้องดิ้นรนเสาะหา เงินไม่พอวันไหนฉันจะห่อใจหวนขึ้นไปบ้านนา ควายเอ๋ยดีแล้วที่ไม่มา คงถูกอิจฉาเหมือนฉันมาล่า ฝัน ขอบคุณค่ะ
BKW Channel สื่อคุณธรรม สร้างสรรค์สัมพันธ์ชุมชน